วันนี้ลูกค้าสั่งตำกระท้อนนะคะ ปูปลาร้าพริกสามเม็ดนะคะ ลูกค้าบอกว่าเอาแบบเผ็ดกลางนะคะเผ็ดสามเม็ดโอเค เรามาเริ่มกันเลยปลาร้าปูนี่นะคะ
อ่ะผู้ช่วยผู้ช่วยครับผู้ช่วย อันนี้คือน้ำ
น้ำ
ครับ
ตาลปี๊บกับน้ำมะขามแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ โอ้โห
ตัวนี้คือน้ำอะไรครับ
ปูใหญ่มาก ดูนะคะ
ครับ
ของเราจะใช้ปูจืดนะคะ จะใช้ปูจืดแล้วก็เน้นแม่ค้าเลยว่าขอตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะมันจะได้กินเนื้อปูด้วย ปูก็ไม่เค็มค่ะ เพราะเราใช้ปูจืดค่ะ ปูใหญ่มาก อืม มันเยิ้มเลยโอเคปลาร้าด้วยนะคะ ลูกค้าบอกว่าใส่ปลาร้านัวนัวพี่แอนขอนัวนัวหน่อย นี่จัดให้ลูกค้าผักชีฝรั่งด้วยจ้ามาสับกระท้อนกันเพื่อเอาไปตำนะคะ วันนี้อ่าประเดิมประเดิมแรกเลยนะคะ ส่งไปหาดใหญ่สามชุด อ่า แล้วก็ถัดมาประมาณสิบนาที ส่งไปภูเก็ตอีกสามชุด วันนี้ปังมากค่ะ วันนี้ปังจริงๆค่ะ
เป็นกระท้อนอะไรครับที่ส่งไป
กระท้อนทรงเครื่องทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดอยากหาดใหญ่สามชุด กระท้อนทรงเครื่อง ภูเก็ตสามชุด กระท้อนทรงเครื่อง วันนี้ปังจริงๆค่ะ วันนี้คนประเดิมดีมาก
ส่งไปแบบแยกเครื่องแยกชุดใช่ไหมครับ
ค่ะ แยกเครื่องได้เลยค่ะ สั่งได้ค่ะ ต่างพื้นที่ต่างแดนไกล สั่งได้อยากชิมรสแบบไหน พี่แอนจัดให้หมดค่ะ เอาแบบนัวๆเลยนะคะพี่แอน อ่า นี่ใส่กระท้อนแล้วนะคะ ใส่กุ้ง โอเค นี่ปูปลาร้านะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาให้ตำเสร็จก่อน ดูหน้าตาก่อนว่าน่ากินขนาดไหน ถ้ารสชาติลูกค้าต้องชิมเอง แต่หน้าตาสามารถดูได้ที่ ที่ร้านพี่แอนนะคะ ช่วงนี้หน้ากระท้อนน่ากินมากค่ะ มันถึงหน้าของมันละ น่ากินมาก ใครสนใจสั่งได้นะคะ มีตำกระท้อน กระท้อนทรงเครื่อง ร้านพี่แอนอยู่หน้าซอยโรงแรมอินเตอร์ เลี้ยวเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ นี่หน้าตาของตำกระท้อน ปูปลาร้า โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ